ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่นเจริญพรในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณวัดสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพารักษ์ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่นเจริญพรในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเวลา สิบสามนาฬิกาประกอบพิธีพุทธาภิเษกณมณฑลพิธีวัดสำนักตะเคราะห์โดยพระเกจิชื่อดังเมืองโคราชหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยหลวงพ่อแช่มวัดสำนักตะเคราะห์ทายาทหลวงพ่อคูณหลวงพ่อทองวัดพระพุทธบาทเขายายหอมศิษย์หลวงพ่อคูณพระอาจารย์ช้อยวัดโนนทองพระอาจารย์สมัยวัดเกาะแหลมพระครูปราโมทวัดท่าขี้เหล็กท่านสามารถนำเครื่องรางของขลังรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลได้อย่าลืมอย่าพลาดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่นเจริญพรวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณวัดสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา